1 นาทีกับกปถ.กรมการขนส่งทางบกเตือนรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท ห้ามฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้โดยสารทุกกรณีค่ะ ได้แก่การเก็บค่าโดยสารเกินกว่าอัตราที่กำหนดจากสถานการณ์น้ำมันปรับขึ้นราคา การส่งผู้โดยสารไม่ถึงที่หมาย บรรทุกผู้โดยสารเกินที่นั่ง ขับรถประมาท ขับรถที่มีสภาพไม่พร้อม หรือฝ่าฝืนกฎหมาย มีโทษปรับ 1,000 ถึง 5,000 บาท และถูกปรับคะแนนความประพฤติ รวมถึงการพิจารณาพักใช้ เพิกถอนใบอนุญาตขับรถ ทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกจัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง และขอความร่วมมือทุกฝ่าย ให้บริการตามมาตรฐานปลอดภัย หากประชาชนพบปัญหาจากการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ แจ้งได้ที่สายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม